สวัสดีครับ วันนี้ขั้นตอนการสร้างบ้านของเรานะครับ ของ Pipat ช่างสร้างบ้านเอาแบบ เร็วๆหน่อยนะครับผมก็อันดับแรกเราก็จะตีผังปักหมุดนะครับผมแล้วก็ขุดหลุมคืออันนี้ผมสร้างบ้านแต่อุดรธานีหลังนี้เป็นหลังเล็กๆนะครับไม่ได้ตอกเสาเข็มนะครับผมก็จะขุดหลุมทำฐานแผ่นะครับผมหลังจากที่เราขุดหลุมเสร็จแล้วนะครับ ปรับดินเรียบร้อยนะครับ ก็จะเทลีนนะครับเทลีนขึ้นมาประมาณห้าเซนติเมตรนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมหลังจากที่เราเทลีนแล้วเราหาฉากหาแนวขีดเส้นไว้นะผมที่ลีนแล้วก็วางตะกร้อนะครับผมก็จะเป็นตะกร้อแทน footing นะครับของฐานแพคืออันนี้แล้วแต่ผู้ออกแบบกำหนดนะครับว่าจะใหญ่เล็กเท่าไหร่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการตั้งเสาเอกเสาโทนะครับคือตัวนี้ พอเราตั้งเสาเอกเสาโทก่อนนะครับแต่การหาฉากหาแนวดีๆนะผมค้ำยันไว้แล้วก็ เท footing หรือเทฐานก่อนนะครับผมหลังจากที่ฐานเราแห้งเสร็จแล้วนะครับ ฐาน footing แห้งแล้วก็จะเทตอหม้อนะครับผมก็ตอหม้อขึ้นมารับเสานะครับความสูงก็แล้วแต่นะ หลังจากที่เทตอหม้อเสร็จแล้วก็กลบฝังดินแล้วก็ปรับดีๆแล้วก็เทลีนนะครับผมเทลีนรับท้องคานนะครับคันนี้ แล้วก็วางเหล็กคานสอดตามเสาได้เลยนะครับผมเรื่องเรื่องเหล็กนะครับเรื่องเหล็กในจำนวนเหล็กอะไรขนาดเหล็กนี่แล้วแต่ผู้ออกแบบกำหนดของบ้านแต่ละหลังนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเทคานนะครับเข้าแบบเทคานหลังจากที่เทคานเสร็จแล้วนะครับบางหลังอาจจะมีการเดินท่อปลวกอะไรพวกนี้แล้วเราอย่าลืมเสียบเหล็กนะครับช่วงบันไดช่วงอะไรนะครับผม แต่ว่าตัวสลิปท่อห้องน้ำนะครับตัวนี้สำคัญมากนะครับต้องวางก่อนก่อนเทลีนท้องคานนะครับผมนะครับเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปนะ ทุกตัวนะครับทั้งห้องครัวด้วยนะครับวางท่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็เอาดินเข้านะครับผมก็เทคานปล่อยแห้งนะครับเอาดินเข้าแล้วก็ อย่างหลังนี้มีวางแผ่นพื้นด้วยนะครับก็จะวางแผ่นพื้นแต่ว่าก่อนที่เราจะ วางแผ่นพื้นเทพื้นนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมถมดินเสร็จแล้วผมปูพลาสติกก่อนนะครับผมแล้วก็เทพื้น ตีลาย หาลายหาฉากนะครับผมตีแนวตีเส้นแล้วก็ตั้งเสาเข้าแบบเสานะครับผม คือเหล็กเสาเนี่ยผมจะวิ่งขึ้นมาทีเดียวนะครับบางท่านก็อาจจะวิ่งขึ้นมาแค่พ้นคานประมาณระยะทาบก็ประมาณไม่เกินเมตรหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ต่อเอานะครับแต่ของเราเราจะขึ้นมาจากฐานเลยส่วนจำนวนเหล็กเสาเนี่ยขนาดด้วยนะครับแล้วแต่แบบนะครับแต่ละหลังเนี่ยจะไม่เท่ากันอย่างหลังนี้ จะเป็นบ้านปัญญานะครับก็ ขึ้นเหล็กเสานี่หกเส้นนะครับยาวตลอดแนวนะครับผมต่อหม้อนี่แปดเส้นนะครับผมเป็นเหล็กสิบสองมิลนะครับระยะปลอกก็อยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบห้าเซนนะครับผมหรือดูในแบบนะครับแบบแต่ละหลังนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่บ่มเสาไว้เรียบร้อยด้วยการพันพลาสติกเนี่ยพอแห้งนะครับผมได้เวลาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย เราก็จะเริ่มสั่งเหล็กเข้านะครับผมก็เหล็กที่ใช้แล้วแต่นะครับเหล็กทำโครงหลังคาเนี่ย คือเรื่องตรงนี้นะครับผมบางท่านก็จะก่ออิฐก่อนนะครับผมแล้วก็ทำโครงหลังคานะครับผมแต่ว่าของเราส่วนใหญ่เลยผมจะทำโครงหลังคาให้เสร็จก่อนมุงหลังคาให้เสร็จ แล้วค่อยก่ออิฐนะครับเพราะว่าการวางของหนึ่งละมันจะง่ายนะครับเวลาเราส่งเหล็กส่งอะไรก็จะง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งมันจะได้เป็นร่มให้สำหรับงานก่อนะครับผมอย่างหลังนี้จะทำก่อนช่วงฝนตกนะครับช่วงฤดูฝนเนี่ยคือเห็นฟ้าจากครึ้มๆเพราะว่า บางช่วงเนี่ยมันจะมีฝนนะครับช่วงปลายพฤษภานะครับผมแล้วก็วางตัวโครงหลังคาได้เลยนะครับก็ติดแผ่นเพลทวางอาศัยไปปกติ คือเรื่องการทำงานระหว่างบ้านโมเดิร์นกับบ้าน ปัญญาก็ขั้นตอนคล้ายๆกันนะผมแต่อย่างหลังนี้นะผมก็หลังจากที่เราวางอาศัยเรียบร้อยก็จะตั้งดั้ง ขึ้นโครงหลังคานะผมทีนี้เรื่ององศาเรื่องรูปแบบหลังคานี่แล้วแต่นะผมอย่างระยะยื่นอะไรพวกนี้นะผมก็แล้วแต่แต่ว่าความสูงของเสานะครับอย่างหลังนี้สามเมตรสามสิบเซนนะครับอันนี้คือทรงปัญญาเนี่ยจะสูงประมาณสามเมตรสามสิบ สามเมตรห้าสิบเพราะว่าชายคามันจะตกลงมาถ้าเป็นโมเดิร์นก็สูงประมาณสามเมตรนะครับหัวเสา คือเรื่องเรื่องความสูงของเสานี่แล้วแต่ทางเจ้าของงานต้องการนะครับผม หลังจากที่ขึ้นโครงหลังคาเสร็จแล้วก็จะติดเชิงชายนะครับผม นะครับก็เชิงชายของผมเนี่ยขั้นตอนนะครับผมก็อาจจะไม่เหมือนคนอื่นเขาก็จะทาสีจากข้างล่างสีรองพื้นสีอะไรให้เสร็จ แล้วก็ขึ้นไปติดตั้งแล้วก็เก็บงานสีอีกรอบนึงให้เสร็จแล้วค่อยมุงหลังคานะครับ หลังจากที่มุงหลังคาเสร็จแล้วก็ไปเก็บรอยเปื้อนอีกนิดหน่อย คือบางท่านก็ขึ้นไปทาข้างบนนะก็แล้วแต่นะครับเราก็กันพวกแนวหลังคาไม่ให้เปื้อนแค่นั้นเองนะครับผมนะครับแต่บ้านทรงปัญญาเนี่ยผมจะทำฝ้ารอบนอกไปทีหลังนะครับคือก่ออิฐฉาบปูนเสร็จแล้วถึงจะทำแต่ถ้าเป็นบ้านโมเดิร์นเนี่ย ผมจะทำโครงฝ้าไปพร้อมกับโครงหลังคาเลยเพราะว่ามันจะมีผนังใต้หลังคาซึ่งทรงมันอาจจะต่างกันนะครับผมอันนี้คือวิธีการของเรานะครับของผมนะครับท่านอื่นก็อาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันไปนะผมเนี่ยลักษณะนี้หลังจากที่เรามุงหลังคาเสร็จแล้วนะครับถึงจะเอาอิฐก่ออิฐนะครับผมเนี่ยครับเรื่องฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาแผ่นสะท้อนความร้อนใต้หลังคานะครับจะมีสองรูปแบบนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม คือใส่ก็ดีก็จะช่วยกันความร้อนได้ทีคือข้อเสียเนี่ย เวลาถ้าเราใส่เนี่ยเวลาฝนรั่วสมมตินะครับมีน้ำรั่วมาจากจุดไหนมันจะหาจุดยากกันนะครับแต่ว่าของเราเราจะใส่เลยนะครับคือคือคือเจ้าของบ้านเนี่ย ต้องการแบบนี้นะครับ ตัวแผ่นสะท้อนความร้อนจะมีแบบสองหน้ากับหน้าเดียวนะครับผม ครับของ ของ เอส ซี จี หรือของยี่ห้ออื่นๆมีหลายแบรนด์ให้เราเลือกนะผมราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ เนี่ยครับหลังคาถ้าหลังจากที่เรามุงเสร็จแล้วใส่ครอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะ คือ การมุงหลังคาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรงปั้นหยา หรือทรงโมเดิร์นอะไรก็ใช้ช่างที่เขาชำนาญเฉพาะทางอย่างของ ซี แพ็ค เนี่ยผมจะให้ทาง ทางชุดที่เขามุงหลังคาโดยเฉพาะเลยนะครับหลังคาเนี้ยมามุงให้นะครับผมส่วนโครงหลังคาก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ช่างแบบไหนนะครับผม คือเรื่องความเอียงของหลังคาความเอียงขององศาหลังคานะครับผมหลังนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาผมประมาณนี้นะครับคือบางหลังก็อาจจะ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ สามสิบห้า นะก็แล้วแต่นะผมแต่ว่าให้เอียงมากๆไว้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นแผ่นกระเบื้อง ซี แพ็ค เนี่ยมันจะสั้นๆนะครับกระเบื้องซีเมนต์นะครับผม เนี่ยครับเสร็จแล้วก็จะก่ออิฐนะผมหลังจากที่เรียบร้อยแล้วงานหลังคาเทสหลังคาเรียบร้อยนะครับพอดีช่วงฝนพอดีนะครับผม ก็ได้ล้างหลังคาไปด้วยนะครับ ก็มาต่อมาก็เป็นงานก่ออิฐนะครับก่ออิฐทำทับหลังนะครับแล้วก็จับเสียมฉาบปูนนะครับทั่วไปนะครับขั้นตอนก็ประมาณนี้เรื่องอิฐที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็นอิฐมวลเบา อันนี้เรื่องขั้นตอนตัวนี้เป็นของ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับบางท่านก็อาจจะใช้วิธี ก่ออิฐก่อนทำโครงหลังคาหรือไงก็ได้นะครับแต่ว่าของเราเราเห็นว่าอย่างที่ผมพูดนะครับเบื้องต้น ก็คือ การทำงานมันจะง่ายกว่านะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่างที่ก่อฉาบก็จะได้มีร่มนะครับผมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของผมอย่างหลังนี้เนี่ยผมจะให้ทันฝนเลยนะครับผม คือบางครั้งนะครับบางหลังเนี่ยอาจจะมีการทำหลังคาก่อนก่อนที่จะก่ออิฐเพราะว่าบางทีก็มีเหตุผลแล้วแต่ละท่านนะครับคือบางทีช่างหลังคายังไม่ว่างอย่างเงี้ยก็ไม่รอกันก็ช่างก่ออิฐว่างก็มาก่อนก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า ทาง ทางช่างในกำหนดว่าจะเอาแบบไหนนะครับได้หมดนะครับผมได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เรื่องการเทพื้นก็เหมือนกันนะครับผม คือก่อนที่เราจะตั้งเสานะครับคือของผมเนี่ยผมจะเทพื้นก่อนนะครับค่อยตั้งเสาแต่บางท่านเนี่ยอาจจะตั้งเสาก่อนเทพื้นนะก็แล้วแต่นะครับได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่จับเสียมเรียบร้อยก็ฉาบนะผมฉาบเรียบนะครับคือแล้วแต่ว่า เราจะใช้ วิธีไหนนะครับส่วนใหญ่ก็ผนังเนี่ยก็จะเป็นการฉาบเรียบซะส่วนใหญ่นะครับบางผนังก็อาจจะปูกระเบื้องหรือบางหลังก็อาจจะขัดล้ออันนั้นก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นฉาบเรียบนะครับ หลังจากที่เราฉาบเรียบเสร็จแล้วปล่อยแห้งก็จะติดบัวปูนปั้นนะครับคือตามขอบหน้าต่างตามขอบคานแล้วแต่นะผมว่า เราจะติดตรงไหนบ้างเรื่องขนาดของบัวก็แล้วแต่นะครับอันนี้บัวปูนปั้นขนาดเจ็ดเซนติเมตรแปดเซนติเมตรนะผมประมาณนี้เรียกว่าบัวสามนิ้วนะครับก็มาติดตามกรอบหน้าต่างตกแต่งตามตามแบบที่เจ้าของบ้านต้องการนะผม นะผมว่าอยากได้แบบไหนนะครับแล้วก็ประดับด้วยพวกเหล็กโชว์อะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะครับ แล้วช่วงนี้นะครับก็จะมีการสกิมผนังนะครับด้านในนะผมด้วยแล้วก็ช่างก็ปูกระเบื้องผนังห้องน้ำไปด้วยนะครับผมก็จะทำงานไปพร้อมกันนะครับร้อยสายไฟ อะไรพวกนี้นะครับก็จะทำควบคู่ไป หลังจากที่สกิมผนังข้างในเสร็จแล้วขัดนะผม นะผมขัดให้เรียบร้อยนะครับในช่วงนี้ก็จะมีการทำฝ้าด้วยนะครับฝ้าภายในเนี่ย แล้วก็ฝ้ารอบนอกนะครับผมเนี่ยเพราะว่าตัวผนังฉาบแล้วเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำผนังเพราะว่า ตัวฝ้ารอบนอกนะครับตัวโครงฝ้าเนี่ยมันจะไปชนจบอยู่กับผนังนะครับเลยต้องทำผนังก่อนค่อยทำฝ้านะครับผมนะครับลักษณะประมาณนี้ไม่เหมือนโมเดิร์นนะครับ ก็คือถ้าเป็นหลังคาโมเดิร์นมันจะไปชนตัวผนังใต้หลังคานะเราก็จะทำไปพร้อมกับโครงหลังคาได้เลยนะครับคือตอนนี้ฝ้ารอบนอกสามารถทาสีได้เลยนะครับผมลักษณะประมาณนี้เก็บสีเชิงชายไปด้วยนะครับ ส่วนภายในตอนนี้ช่างทำฝ้าอยู่นะครับผมก็ พอทำฝ้าเสร็จนะผมก็จะมีการขัดแล้วก็ทาสีรองพื้นปูนเก่าแล้วก็ทาสีจริงฝ้าให้เสร็จไปเลยนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการทาสีรองพื้นผนังนะครับผม รองพื้นผนังข้างในนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ทาสีจริงหนึ่งรอบ หลังจากนั้นนะครับผมก็หลังจากที่เราทาสีจริงหนึ่งรอบแล้วนะครับของผนังนะครับผมฝ้าในทาเสร็จไปแล้วนะครับ คือฝ้าในทาให้จบไปเลย ส่วนเรื่องการปล่อยสายไฟและพวกนี้นะครับผมแล้วแต่ช่างนะครับแต่ว่าตอนนี้ร้อยสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับถึงได้ทำฝ้านะครับผมช่วงนี้ต้องดูด้วยนะครับ คือหลังจากที่เราเนี่ยครับขัดฝ้าแต่งเรียบร้อยนะครับทาสีฝ้าเสร็จก็จะเป็นการ ทาสีรองพื้นผนังที่เรา skim เสร็จแล้วนะครับผัด skim แล้วก็ขัดแล้วก็ทาสีจริงหนึ่งรอบนะครับปล่อยไว้นะครับหนึ่งรอบของผม แล้วก็ปูกระเบื้องนะครับคันนี้ก็จะเป็นการปูกระเบื้องพื้นห้องน้ำนะปูเสร็จไปแล้วนะครับผม ปูกระเบื้องพื้นนะครับผม เพราะว่าคืออย่างนี้ถ้าเกิดเราเราไม่ทำขั้นตอนนี้บางทีเราต้องมาป้องกันกระเบื้องนะครับ คือเราทาสีจริงไว้หนึ่งรอบเลยแล้วก็เสร็จนี้ก็ปูกระเบื้องนะครับผมก็ให้ช่างปูกระเบื้องไปนะครับผมหลังจากที่ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็คราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการทาสีจริงของผนังอีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ทาสีจริงเสร็จแล้วนะครับ ทั้งฝ้าทั้งผนังช่วงนี้ก็จะมีการติดบัวพื้นแล้วก็หม้อฝ้านะครับผมในช่วงนี้แล้วก็ ปล่อยสายไฟติดโคมไฟนะผมครับก็จะเป็นประมาณนี้ คือขั้นตอนหลักๆก็ตกแต่งผนังอะไรคือไล่ขั้นตอนจากข้างบนลงมาคือฝ้าแล้วก็ผนังที่มีผนังโชว์นะครับผมเสร็จแล้วก็ทาสี อะไรพวกนี้นะครับผมนะครับแล้วค่อยปูกระเบื้องพื้นนะครับให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่ปูกระเบื้องพื้นเสร็จแล้วถึงจะทาสีจริงอีกหนึ่งรอบนะครับภายในนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาเก็บงานภายนอกนะครับคือหลังจากที่ภายในเสร็จแล้วก็จะมีการ ติดพวกประตูนะครับผมพวกประตูก่อนนะครับ คือขั้นตอนการติดหน้าต่างเนี่ยผมจะติดทีหลังเลยครับอย่างหน้าต่างอลูมิเนียมอย่างเงี้ย คือเอาสีให้จบเลยนะครับผมงานสีให้เสร็จแล้วค่อย แล้วค่อยติดพวกประตูเอ่อพวกหน้าต่างนะครับผมหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาช่างทาสีภายนอกเนี่ยสีมันจะลงมาหยดนะครับผมแล้วก็ผมลืมเมื่อกี้นะครับเรื่องขั้นตอนการเทพื้นรอบบ้าน เราคือเราฉาบภายนอกเสร็จแล้วนะครับถึงจะเทพื้นรอบบ้านนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราเทก่อนนะครับอันนี้คือขั้นตอนของผมนะครับ พวกเศษปูนเศษอะไรที่เราก่ออิฐฉาบปูนมันจะลงมาเปื้อนแล้วเราต้องมาขัดถูออกนะครับผมผมจะเทหลังจาก ที่เราฉาบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะเทรอบนอกนะครับคือรอบนอกบ้านอาจจะเทกว้างหนึ่งเมตรเมตรยี่สิบนะครับแล้วแต่เราแต่ว่า เทหลังจากฉาบปูนเสร็จแล้วนะครับถึงจะเทแล้วก็ขัดแต่งนะครับผม สีอาจจะลงมาเปื้อนบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ถ้าเราเทก่อนก่อฉาบนะครับพวกเศษขี้ปูนมันจะลงมาติดแล้วมัน ต้องมาขัดมาถูออกนะครับซึ่งมันไม่สวยงามนะครับอันนี้คือของเราทำอย่างนี้นะครับผมลักษณะประมาณนี้ ขั้นตอนหลักๆก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็มาไล่เก็บงานกระเบื้องงานอะไรพวกนี้นะครับผมสุดท้ายเสร็จแล้วก็จะเก็บสีจริงอีกสุดท้ายเลยรอบนอกนะครับผมนะครับก็ประมาณนี้ขั้นตอน นะครับผมหลักๆประมาณนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ